s a l ม o n PODCAST มันสดอร่อยแอมซายแตงกิวพอดแคสต์ตอบปัญหาชีวิตตามใจสายเจริญบุรัษ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการแอมไซต์ต n ง y ิวนะคะพบกับซาไปประจำแบบนี้ทุกๆวันอังคารนะคะทาง s a l มอนพอดแคสต์นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงหลากหลายเรื่องราวมากมายนะคะคราวที่แล้วโมโมคราวที่แล้วโมไม่ใช่เธอโมโมเอ่อคราวที่แล้วเราเราเราพูดถึงเรื่องขั้นตอนของการขึ้นศาลเนาะในคดีดูหมิ่นหมิ่นประมาททำให้ได้รับความ เสียหายอะไรใดๆก็ตามที่เราที่เราระบุไปแล้วนะคะก็มันก็จะมีภาพจําแบบหนึ่งวันนี้เราจะมาเล่ากันต่อมันจะมีภาพจําแบบหนึ่งของคนที่ขึ้นศาลเนาะแบบที่เราเห็นในหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกแบบตัวเฟวียฟ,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 ฟตัวฟาดฟาตัวร้ายร้ายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะต้องแบบฟาดหน้าเต็มทําผมเต็มตัดสูตรใหม่ใส่กระโปรงทรงดินสอพร้อมเสื้อขาวเอ๊ะไม่ใช่ละอันนั้นเริ่มแบบว่าเอ๊ะเหมือนชุดราชการคืออ่า ซึ่งซึ่งเราอ่ะตอนแรกเราเราก็ไม่รู้หรอกนึกออกไหมคนมันไม่เคยไปขึ้นศาลนนะก็แบบเออต้องใส่อะไรไปขึ้นศาลวะเออนึกออกไหมแบบเดียเ๋ยวคือบางทีียหน่วยงานราชการอ่ะเขาก็จะมีกติกาอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเป็นผู้หญิงนะห้ามนุ่งกางเกงถ้าเป็นกระโปรงต้องใส่ใต้เขา่าต้องไม่อะไรอ่ะต้องไม่อะไรวะใส่รองเท้าหุ้มส้อนอะไรเงี้ยมันมันมันจะมีอะไรตุ๊ติ๊ดติ๊ตติ๊ตติมีใช่ไหมเราก็แบบเอเอทำไงดีวะ ก็ถามเพื่อนเพื่อนในที่นี้คือไม่รู้ไม่รู้ควรจะภูมิใจไหมทําไมเพื่อนกูมีมีประสบการณ์การขึ้นศาลกันมานตั้งต่อนักใสยนักกิจกรรมก็อย่างนี้ก็ทุกคนบอกใจได้เลยเอาแค่ผู้หญิงนุ่งางเกงก็ได้นุ่งางเกงก็ได้ใส่อะไรก็ได้ก็คือก็แต่งตัวปกติเหมือนเหมือนเหมือนออกไปข้างนอกไปไปไปบิ๊กซีไปอะไรอย่างนั้นอ่ะเออก็คือให้มันแบบว่าเอาที่เอาที่ สุภาพพอสมควรก็ไม่ถึงขั้นแบบใครจะใส่เสื้อกล้ามหรือแบบกางเกงนอนอ,อะไรอย่างนี้ไปอะเนาะอันนั้นก็อาจจะแบบไอ้เรื่องให้เกียรติสารนี่ก็เรื่องหนึ่งไอ้เรื่องให้เกียรติตัวเองนี่ก็เรื่องหนึ่งเหมือนกันกนแต่งตัวเรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะแบบว่าพอจะทําได้เอาเอาว่าพอให้ดูเหมาะสมกับการละเทศะนี้ไม่ได้จากัดก็จะต้องแบบเป็นกระโปรงเป็นกางเกงเป็นเสื้อยืดเสื้อเชอิ้ตเสื้อโปโลอะไรอย่างงี้อาจจะใส่ไปมีก็ใส่ไปทนายเขาบริสเราตั้งแต่แรกๆเลย บอกให้คิดซะว,ว่าการขึ้นศาลเนี่ยเป็นการแสดงเราก็แบบการแสดงเลยรวะทําไมเราต้องคิดว่าการขึ้นศาลเป็นการแสดงด้วยวะเออเขาเขาก็แบบมันไม่ใช่แสดงแบบเออเราเราเป็นเรื่องปลอมอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็คือการแสดงให้ผู้คนตรงนั้นได้เห็นว่าสิ่งที่เรานําเสนอก็คือคดีเนี่ยรูปคดีเนี่ย มันมีความจริงสอดคล้องต้องกันกับรูปลักษณ์ของเราเรียกง,ง่ายๆก็เป็นเรื่องทางจิตวิทยาอ่าถ้าเป็นเรื่องแบบว่าการรับรู้เท่ากับความจริงอิเมลด้ามากสกสกล่าวไว้ในหนัง The Kingmaker ก็คือขอให้แต่งแบบธรรมดานี่ทนายบอกเลยนะเราก็แบบแต่งแบบธรรมดาคือคือคือยังไงวะไอ,อสุภาพนี่ยังไม่พออีกเหรอไอที่ถามเพื่อนมาเนี่ยยังไม่พออีกเหรออะไรเง,งี้ยทนายบอกอ๋อก็คือคือนั่นแหละประ,ประเด็นของเขาก็คืออันนั้นแหละแต่ก็ ไม่ได้ไม่ได้ต้องแบบฟาดทุกอย่างไปนึกออกไหมเราในใจเราจะแบบว่ากุทาปากแดงที่สุดแดงที่สุดเท่าที่ในครังเมคอัพฉันมีอะไรอย่างเงี้ยทาแล้วก็จะแบบจิกหน้าอะไรอย่างขีดแบบเขียนตาเฉียวอะ,อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะซึ่งทนายบอกแบบเออระงับไว้ก่อนแผนแผนแผน,แผนอันนั้นระงับไว้ก่อนเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเขาก็ถามเราแล้วว่าต้องการจะให้แบบ นักข่าวอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันถ้าถ้าไปอยู่ๆแบบมันเข้าไปในเขตแบบราชการอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหานี่นั่นนู่นนะเขาก็ต้องหาจัดหาที่อะไรไว้ให้แล้วก็ด้วยความที่สารที่เราไปขึ้นมันเป็นมันเป็นสารจังหวัดสารเล็กๆไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สารใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือจะอัดคนเข้าไปมันก็ไม่ได้ตัวเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเราก็แบบไม่ไม่ไม่ได้มีแบบว่าจะต้องมีผู้สื่อข่าวหรืออะไรอะไรยังไงเพราะว่าเราก็สามารถลงรูปลงอะไรในเฟซบุ๊กของเราได้อยู่แล้วเขาบอกว่าเออถ้าไม่ได้แบบว่าห่วงว่า เดี๋ยวถ่ายมาแล้วไม่สวยอ่ะว่างั้นเถอะก็ขอแบบเบาอืมเบาเลยเขบอ้เบาเบาคือแต่งหน้าได้ไหมเขาบอกไม่แต่งเลยก็ยังได้นะครับนี่เฮ้ยขนาดนั้นเลยเว้ยเราก็แบบทำไมอะ่ะเอองงอะ่ะนึกออกไหมว่าเอาให้ไปไปแบบซีดๆเลยก็ได้หรออะไรอย่างเงี้ยคือ คือตอนนั้นก็ยังนึกว่าเอ๊หรือว่าคําว่าแต่งหน้าของเขากับแต่งหน้าของเรามันไม่เท่ากันนึกว่าบางทีผู้ชายพูดว่าแบบเออไม่ชอบแบบชอบคนแต่งหน้าอ่อนๆคาว่าอ่อนของพี่นี่คือแบบเมคอัพนเมคอัพอ่ะซึ่งแปลว่าแน่นมากๆนะเว้ยคำว่าเมคอัพนเมคอัพนี่คือแปลว่าแต่งเยอะกว่าทาตาสีม่วงหรืออะไรอย่างนี้อีกนะเออเพราะมันต้องลงหลายชั้นมากนานมากอ่ะคือแต่งหน้าไปเลยติดขนตายังง่ายกว่าก็เลยถามว่าเอ๊สื่อทนายเขาเข้าใจแบบนั้นเขาบอกไม่ไม่ไม่เขาเข้าใจเขาเข้าใจฟิลเขาเข้าใจฟิลความแบบแต่งหรือไม่แต ถามว่าเมื่อเราไปขึ้นศาลเนี่ยเราเราเดือดร้อนใช่ไหมเออเราเดือดร้อนเราทุกร้อนเราไม่มีความสุขกับกับสิ่งที่เราจะไปนี่ใช่ไหมเออเราก็ตอบถนานตอใช่ไม่ไม่แฮปปี้เลยอย่างที่ได้บอกไปในอีพีที่แล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้สนุกเลยนะขึ้นศาลเนี่ยคือมันเหมือนพูดง่ายแบบ เจิญที่ศาลค่ะเดี๋ยวฉันจะฟ้อง I will sue you อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันง่ายอ่ะแต่เอาเข้าจริงๆคือมันใช้พลังมหาศาลมากแล้วก็แบบขมขื่นเออต้องบอกแบบนี้เลย <itz trillion> เขาก็บอกนั่นแหละครับก็ไปตามความรู้สึกจริงเราไม่ได้รู้สึกว่าเราไปเพื่อแบบไปขี่ยี่เขาไปฟาดเขาไปแบบอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่ไปแบบไปเพื่อข่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไปเพื่อเรียกร้องในสิทธิ์ของเราที่เรารู้สึกว่าเราถูกละเมิดเท่านั้น เราก็ทําตัวไปเท่านั้นจะบอกว่าเฮ้ยมันจะไม่ดูเป็นแบบคือนึกออกมะเราโตมาในยุคที่คนแบบว่าจะเห็นดาราก็ต้องมีความคาดหวังอะว่าเอ้ยก็ต้องดีดีดีเกินค่าเฉลี่ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าดีเท่ากูเลยแล้วแบบว่ามึงจะเป็นดาราไปทําไมอะไรอย่างเงี้ยนะเออนึกออกปะเออออกไปก็ต้องแบบดูดีครอไม่ไม่ไม่ก็ก็ก็ไอไอตามสมควรน่ะปกติแต่ว่าประเภทแบบจะฟาดหน้าฟาดชุดฟาดผมไปเลยเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าอาจจะไม่สมควรคือ มีผลหรือไม่ไม่รู้ไม่สามารถจะพูดไม่สามารถจะยืนยันได้แต่ว่าการจะไปบอกสารว่าสิ่งที่เขาพูดกับเรามันทําให้เราได้รับความหดหู่หม่นหมองอะไรใดๆตามตามข้อหาที่ตั้งไปอะแล้วเราไปแบบเชิดเชิดมากอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มีผลต่อการรับรู้นิดนึงเหมือนกันเพราะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่ฝั่งเราเป็นฝั่งเดียว เออสิ่งที่เขาเห็นนะ่มันไม่ใช่มีแต่ฝั่งเราเท่านั้นไม่ได้มีแต่เราไม่ได้มีแต่ทนายเราไม่ได้มีแต่สำนวนคดีของเราอีกฝั่งเขาก็มีของเขาเหมือนกันซึ่งตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยเกินไปป้าวะอะไรอย่างงี้ไงเฮ้ยมันมีมันม,ม,นมีคือเรารอบแรกเราฟ้องไปสี่คดีใช่ไหมเออสี่คดีมันมีคนที่ไม่มาเองคือตัวจำเลยอย่างไม่มาไม่ปรากฏตัวในศาลส่งส่งส่ง ส่งทนายมาส่งผู้ช่วยทนายมาเขาบอกว่าที่เขามาไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาอะทนายเขาไม่ว่างออติดว่าความอยู่อีกสารหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แหละเพราะว่าช่วงนี้มันคือหลังโควิดใช่ไหมพวกกาหนดการเรื่องอะไรต่างๆมันก็จะเลื่อนมาหมดก็เป็นไปได้ทนายแล้วก็บอกว่าเออไม่เป็นไรอันนี้เข้าใจได้ถือว่ายังมีเซน์อยู่เพราะว่าก็คือถือเป็นการขอเลื่อนครั้งแรกอย่างเงี้ยแต่ที่น่าสนใจก็คือตัวเขาไม่มาแต่เขาส่งญาติมาเว้ย เขาส่งยายมาอืมส่งยายมาแบบคุณยายเลยอะนุ่งผ้าถุงเนี่ยอย่างนั้นเลยมาแต่คุณยายก็ไม่ได้พูดอะไรนะคือ,ค,อคือหมายถึงว่าไม่ได้แบบมาเพื่อแบบเป็นตัวแทนหรืออะไรเงี้ยคือมามามา,มาเฉยๆเออก็มามาในสารมาแบบก็เดินประคองประคองกันมาอะไรเงี้ยเออเราก็ก็ก็คือเห็นแล้วแล้วก็ถามทนายว่า เอ๊ยทำไมฝั่งเขาตกลงตกลงยังไงวะอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อญาติเมื่อกี้เขาไปคุยเขาไปถามมาแล้วถามมาจตนานารสนุแล้วแล้วก็แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรจนเสร็จอ่าขอเลื่อนวันนัดวันเวลาอะไรเรียบร้อยละปุ๊บลงมาข้างล่างเรารายเขาบอกวันเนี้ยมันก็เป็นวิธีเหมือนกันนะการเอาญาติโยมคนแก่เด็กอะไรอย่างเงี้ยมามามาปรากฏตัวที่ศาลแทนเนี่ยก็เพื่อให้เห็นว่าเขาอ่ะ มีเขาเรียกว่าอะไรดีวะผมไม่เป็นเทคนิคมากอะเป็นเป็นเรื่องแบบเรื่องเชิงเทคนิคมากคือแบบให้แบบให้รู้สึกว่าเออเห็นใจนะเขาไม่ได้ตัวคนเดียวบนโลกสิ่งที่เราฟ้องไปเนี่ยมันอาจจะทําให้เนี่ยคุณยายคนเนี้ยที่เดินยังลําบากเลยเนี่ยเห็นไหมต้องมาขึ้นศาลปีนบ,บันไดขึ้นมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะมันก็มีผลรถที่ขับเนี้ยมันก็มีผลยิ่งถ้าสมมติว่ามีนักข่าวมาใช่ไหมโหสมมติเราแบบ อะไรอะเลี้ยวมาเลยเป็นรถรถอะไรดีวะรถแพงๆอะเออรถแบบรถแพงๆรถสปอร์ตอะไรเงี้ยแบบเลี้ยวฟาบมาหน้าสาอะไรเงี้ยแล้วมันจะแบบฟิลมันไม่ได้อ่ะฟิลมันเขาบอกว่าฟิลมันไม่ได้แล้วเราก็แบบแต่ว่าคือคนคนซื้อรถก็ซื้อผ่อนก็มีนะคุณธนายคือก็ไม่ได้แบบทุกคนไม่ได้หมายความว่าต้องมีเงินสิบห้าล้านเท่านั้นแล้วก็ไปใช้เงินสิบห้าล้านเพื่อซื้อรถหนึ่งคันแล้วก็นอนในรถอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ใชอวะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกก็นั่นแหละครับแต่สิ่งที่รับรู้ เน้นสิ่งที่รับรู้คือความจริงดังนั้นสิ่งที่เราเคยคิดไว้เว้ยว่าที่เห็นในละคระครหรือว่าอะไรใดๆอ่ะเฮ้ยแม่ไม่ใช่เลยอ่ะเออจะมาแบบฟาดหน้าฟาดอะไรทําท่าแบบมันนามันโหนกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้ได้ในในสำหรับบางคดีบางบางรูปแบบของการฟ้องด้องหรืออะไรใดๆก็ตามะนะแต่อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมายุให้ทุกคนแบบสร้างภาพเมคพิกเจอร์ ว่าโอ้ไปถึงแล้วต้องทําตัวขมขื่นหรืออะไรยังไงก็คือเราก็ขมขื่นเท่าที่เราขมขื่นแหละนี่อกว่าคือก็ไม่ได้สนุกอยู่แล้วที่มาเนี่ยถามว่าแบบโูอยากมามากอยากแบบอยากจะมาแล้วเกินอะไรอย่างเงี้ยหรอเราก็ไม่ได้อยากขนาดนั้นเว้ยคือมันไม่สนุกอะ่ะและการไปเจอคนที่แบบเนี่ยคนนี้ค่ะคือแล้วแล้วแล้วทุกคนทุกคนเลยนะที่เราที่เราที่เราฟ้องอะคือหกสิบเด็กสูงห้าสิบเก้า ไแบบหมายถึงวัยวัยน้อยที่สุดคือห้ไปจนถึง69เ้าเลยอะคือทุกคนเป็นรุ่นแม่รุ่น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 มีลูกมีหลานรุ่นอะไรอย่างนี้กันหมดแล้วอ่ะซึ่งเราไม่ได้รู้สึกสะใจที่เขาจะต้องแบบแกแกมากราบชันสิอะไรอย่างนี้มันมันไม่ใช่ฟิลอย่างนั้นเลยเว้ยคือไม่มีความรู้สึกแบบจอยหรืออะไรอย่างนี้เลยในในกระบวนการทั้งหมดอะอ้นันสายบอกว่าทำเท่าที่เรารู้สึก หรือกระทั่งเวลาตอนที่เบิกความพยานเราเป็นพยานให้ตัวเองใช่ไหมมันมีมันมีบางครั้งที่คือคือวิธีการการเป็นพยานหรือพูดให้การสาัมภาษณ์เนี่ยคุณต้องพูดให้เคลียเออเราจะมาใช้ตัวย่อเป็นทวิตเตอร์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะมาแบบเป็นต้องเป็นคําแบบไม่ทับศัท์อะ่ะเอออ๋อวันนั้นพอดีแบบเห็นเขาแชร์ข่าวหนูก็แชร์ต่ออะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าแบบเห็นวันนั้นเห็นเขาทวิตเราก็เลยรีทวิตไม่ได้เลยก็ต้องแบบเห็นเขาเผยแพร่ ข่าวนี้ก็เลยทําการเาส่งต่อข่าวนี้ในแบบสาธารณะเออต้องบอกแบบนี้คือต้องแบบต้องขยายขยายทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันมันฟังดูประหลาดมากถ้าไม่ได้ทําเองหมายถึงว่า,ถ,าถ้าไม่เคยต้องพูดอย่างนี้มาก่อนอ่ะมันจะเป็นเรื่องประหลาดมากเว้ยแล้วเราเป็นคนพูดเร็วไงแล้วทนายบอกว่าพูดให้ช้าลงให้ช้าลงแล้วก็พยายามแบบเกลี่ยคําออกมาให้มันให้มันมากที่สุดให้มันไม่รวบที่สุดเพราะว่า ผู้พิพากษาที่ฟังเนี่ยเขาจะต้องทวนแล้วก็พูดออกมาเพื่อให้ให้เสมียนสารอันนี้ถ้าเรียกตำแหน่งผิดต้องขอโทษด้วยให้เสมียนสารเนี่ยพิมพ์ออกมาอีกทีดังนั้นก็คือมันก็จะมีความวันนั้นคุณก็ไก่ได้ด่าดิฉันว่าอะไรดีว่าสมมตินะอีควายอย่างเงี้ยอะอีควายานี่อีแปลว่าอ่าเขาพูดาเาเขาจะถามว่าอ่อพยานรู้ใช่ไหมว่า คำนี้มีความหมายอะไรเราก็ต้องบอกว่าทราบค่ะอีคือนี่นันนุนโนนอ่าควายคือควายก็คือควายแต่ในเชิงคำด่านั้นจะเป็นการทำให้เปรียบเทียบกับอะไรเงี้ยคือคือเราต้องมานั่งอธิบายแบบนี้อีกเว้ยเออถ้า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 พูดพัากษาต้องการนะต้องการจะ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 สอบถามอ่ะเราก็ต้องพูดอย่างเงี้ยเออแล้วก็คือเหมือนเรานั่งด่าตัวเองําเว้ย นี่ก็เรื่องหนึ่งสองก็คือเขาจะถามว่าอ่าที่มาวันนี้เราคือใครถืออะไรทําอะไรมาที่สิ่งที่ทํามาเพราะว่าเราเราบอกว่าอํอำด่ามันทําให้เราได้รับความเสียหายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าเสียหายยังไงเราทําอาชีพอะไรอยู่บ้างในอาชีพนั้นอาทิเช่นมีตัวอย่างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบชมันก็เยอะมากเว้ยก็จําไม่ได้คือทํางานมานานว่าอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเราก็เออค้นจากใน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 วิกิ เออวิกิอะไรเงี้ย,ยแล้วเราก็ปริ้นมาก็ปริ้นมาแล้วก็แนบเป็นเอกสารไปไม่ได้นะต้องพูดออกมานะเว้ยเราจะบอกว่าอ๋อก็เหมือนในที่ปริ้นมาค่ะไม่ได้แกต้องบอกทีละอย่างว่าเป็นนักแสดงจากเรื่องนี้นั้นนู้นอาจจะไม่ต้องบอกครบก็ได้เอาเรื่องแบบเรื่องเด่นๆเป็นนักเขียนมีหนังสือชื่อนี่นี่น,นี่เป็นนักร้องออกอัลบัม้มนีนนน้นี้นี้ได้รางวัลนั้นๆในปีนี้นี้นี่คือต้องระบุอย่างนี้เลยเว้ย เออมีถามอย่างนี้ทุกคนไหมทุกอันไหมไม่แต่มีถามแบบนี้ไหมมีดังนั้นทนายเขาจะให้เราท่องไปก่อนเลยวันเดือนปีที่เกิดเหตุหรืออะไรยังไงแล้วพอถามไปถึงจุดหนึ่งอ่ะบางทีอ่ะเฮ้ยเราร้องไห้เลยนะคือมันรู้สึกแอบเสืร์มมากอะที่กับการที่ต้องมานั่งพูดอะไรแบบเนี้ย ออแล้วมันก็จะไปถึงตรงจุดที่ว่าบางทีทนายจัเลยเขาก็ต้องซักเราอะว่าแบบสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ลูกความเขาทำอะมันทำให้เราได้รับความเสียหายทางจิตใจ,จต้องต้อง,ต,องต้องได้รับการรักษาทำให้แบบเดี๋ยวเขาจะใช้คำว่าอะไรน,นะสมรรถภาพในการทํางานแบบหกพร่งอนะ่เวลาเราฟังคําอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเราโดนเราโด,ดนตัดสินน่ะคือคือโอเคเราป่วยใช่ไหมทุกคนก็รู้เราไม่ได้มันไม่ได้เป็นความลับอยู่แล้วเว้ยเราหาหมอใช่เราพยายามรักษาตัวเองใช่แต่แบบ เราก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะใช้ชีวิตไม่ได้เออแต่ถามว่าไอ้คำที่ด่ามันไม่ส่งผลอะไรกับจิตใจหรือว่าความรู้สึกเลยหรอก็ไม่ใช่อีนกนอกออกไหมดังนั้นคือคำตอบที่เวลาทนายจาเลยถามอ่ะเราก็ต้องตอบว่าใช่มันส่งผลกับสมรรถภาพในชีวิตและการทําง,งานของเราแต่ในมุมของเราอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูต้องยอมรับว่ากูอ่อนแอขนาดนั้นเลยเงี้ยแต่มัน เนี่ยมัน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 เป็นความแบบโห่อยอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่ในตัวเองเหมือนกันนะซึ่งซึ่งเราร้องไห้เลยนะมันมีครั้งที่เราร้องไห้อะ่ะคือมันมันการต้องมานั่งท่องมันเหมือนการต้องมานั่งแบบยืนยันตัวตนน่ะในภาษาที่ไหลอารมณ์มากๆอะ่ะเออฉันชื่อนี้น,นี้ทำอันนี้มาวันเกิดเหตุนั้นฉันพิมพ์เรื่องนี้ แล้วคนนี้ก็เข้ามาด่าว่าคําด่านี้หมายความว่าแล้วก็เอาไปเผยแพร่อะไรเงี้ยคือมันแบบมันหดหูเออมันหดหูแต่นี่คือทนายบอกว่านี่ขนาดไปในฐานะโจทย์นะถ้าเป็นจําเลยจะหดหูกว่านี้ซึ่งึงโอเคก็ใช่อ่ะมันมันก็แง่อยู่แล้วอะแต่แบบว่าถามว่าแบบ ตรวอ่ะมีความสุขไหมอ่ะก็ไม่เลย,ยนะเวลาหลังๆอเวลาบาง,ง,ง,งทีมีใครที่แบบเห็นคนด่าเราแล้วแคปแคปมาให้ทีเราไม่อยากอะไรจริงๆนะคือภาพกระบวนการพวกนี้ยมันจะดึงขึ้นมาทันทีว่าแบบเชี่ยนี่กูต้องมานั่งหาคําแปลของคําด่านี้เพื่อจะไปพูดอันนี้ในศาลมือคือเหมือนนั่งด่าตัวเองอีกรอบอ,ะอ่ะเออใช่คือคือเราจะบอกไงดีวะคือเราไม่ได้ยอมรับหรอกว่าคําด่าที่เขาด่าเรามันเป็นความจริงถูกไหมเออคือเอ้ยอันเนี้ย สิ่งที่กาลังพูดอยู่่มันเป็นเรื่องนอกเรื่องมันไม่ใช่ประเด็นที่เรากาลังเถียงกันตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันที่เขาด่าแล้วมันไม่ใช่เราพูดเรื่องอื่นนี่อยู่ๆก็เข้ามาดา่าแต่ว่าวันที่ไปให้การน่ะในศาลอ่ะมันจะเหลือแค่ไอ้คดาด่าเนี่ยที่เราจะต้องมานั่งอธิบายว่าเขาด่าแล้วให้ทําให้เกิดความเสียหายยังไงเจ็บปวดยังไงเสียการเสียงานยังไงไอ้นนไอ้นี่อะไรอีแบบคือแบบมันห่อเหี่ยวมันห่อเหี่ยวจนเราเข้าใจเลยว่ากระบวนการแบบเนี้ย มันสะเทือนใจฝ่ายที่จะต้องออกมาพูดคือไม่พูดก็ไม่ได้เพราะเราก็ต้องยืนยันว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นกับเราแล้วจริงๆอแต่นี่คือเรานี่คือในเคสแบบเรานะแล้วเรานึกถึงคดีที่เป็นการล่วงเกินทางเพศหรือว่าเป็นอะไรความรุนแรงในครอบครัวเออหลายคนถึงแบบไปถึงจุดหนึ่งแล้วไม่ไหวว่ะไปต่อไม่ไหวตอนแรกเราไม่เคยเข้าใจเลยนะแบบเฮ้ยมึงต้องพูดดิแบบมึงโดนทําร้ายมานะเว้ยมึงต้องแบบว่ามึงอย่าไปยอมดีว่าอะไรอย่างเงี้ย โขพโดนเอนี่แบบเฮ้ยเข้าใจแบบเข้าใจเลยอะเข้าใจเลยว่าทําไมบางคนเริ่มนะเริ่มยอมเริ่มเปิดอ่ะเปิดคดีแต่ไปต่อไม่ไหวจริงๆการต้องมานั่งแบบว่าแคะแผลตัวเองซ้ําๆนี่แบบมันไม่ใช่ทุกคนมันไม่ใช่ทุกคนจะไหวอะเออมันไม่ใช่ทุกคนจะผ่านไปแบบได้แบบไม่มีอารมณ์ลุกขึ้นมา ควางเ็้าอี้ในศาลแล้วก็กรีดร้องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมามคือมันก็มีความแบบสติแตกของมันในตัวอยู่แล้วอ่ะแล้วยิ่งถ้าต้องมานั่งเล่าย้อนว่าเราโดนทําอะไรวันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงเล่ามาทีละอย่างซีอย่างเงี้ยคือภาพมันก็จะฉายซ้ําๆซ้าๆซ้ําๆลงไปอีกแล้วยิ่งคนที่มีผลกระทบในจิตใจอยู่แล้วอย่างเราอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีเหตุประเภทแบบ อยู่ๆมีคนมาด่าแม่เราหรือว่าด่าว่าเราเป็นแบบอ e ีอากัญยูหรืออะไรอย่างนั้นน่ะมันก็จะมีภาพแฟลชแบกว่าแบบเฮ้ยเราดูแลแม่อย่างดีมากๆเท่าที่เราสติปัญญาเราจะทําได้เท่าที่แบบอะไรแล้วอ่ะคือทําไมเธอมาอย่างเงี้ยเออแล้วพอพอพวกภาพแบบนี้ขึ้นมาเราก็จะแบบเชื่อน้ําตาแตกว่ะเออมันเลยทรามานมากเว้ยแล้ว อะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้สิงกับการที่จะต้องแบบฟาดหน้าแต่งหน้าสวยๆทำหน้าแน่นๆจิกส้นสูงสีนิ้วรูบูตตงอะไรเงรี้ยเข้าไปเลยอะ่ะมันคือแบบสุดท้ายมันถอดมนุษย์ทุกคนออกมาจนเหลือแค่เนี้ยเออมันคือ,ม,คอมันคือความเจ็บในระดับแบบจิตใจอะ่ะในระดับการแบบลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อะมากๆอ่ะเออเรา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 เข้าใจเลยว่าแบบเออไม่งไม่จาเป็นแล้วอะ่ะมันมัน ถ้าเป็นคดีแบบนี้นะอันอื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นในคดีแบบนี้คือสำหรับเราอ่ะมันแบบหดหูอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่าฝั่งฝั่งที่เป็นจำเลยฝั่งที่เราฟ้องเขาเขาจะรู้สึกยังไงที่แบบวันนึงเขาต้องมานั่งในศาลด้วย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 อะไรอย่างเงี้ยด้วยสิ่งที่แบบวันนั้นมือกูลัน่นกูด่าอีนี่ไปแล้วแม่งเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเอยเเอแล้ว,ลวเ,รเราต้องมานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะแต่นี่คือสิ่ง สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่สนุกเลยอ่ะมันแย่มากๆเลยอ่ะแล้วหลายๆครั้งแทบจะทุกครั้งเลยด้วยมัง้งที่คนที่เราจะต้องฟ้องร้องเนี่ยไม่ได้เป็นคนเปิดเกมเข้าใจปะคือมันจะมีแบบคนอยู่ๆก็เอาข่าวอะไรหรือรูปหรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่างมาโพสแหมจัดให้สักหน่อยสิคะนี่มีอย่างนี้มีคนเขียบอลเป็นนางงามเขียบบอลเปิดสนามปึง้ง เท่านั้นแหละไอ้คอมเมนต์ที่ตามมาจะโดนเยอะกว่าที่บอกไว้ตรงนี้เลยนะใครที่ไปเจอแบบว่าโพสแบบเปิดเปิดโพสเปิดงานอมไเยอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปตามเลยจริงๆคือถ้าถ้าเขาโพสเปิดแล้วไม่มีคนตามอ่ะสักพักสักพักสักวันเขาก็เลิกมันไม่มีคนอ่านนึกออกอปะมันแบบโพสไปก็เรียกแขกไม่ได้อะว่างั้นเถอะแต่ถ้าแบบมีคนอ่านเขาก็โพสไปเรื่อยแต่ถามว่าคนโพสโดนอะไรไหมไม่โดนไงเพราะมันไม่เข้าขายเออมันไม่เข้าข่ายอ่ะมันมันไม่แบบ เขาไม่โดนอะแต่อีกคนที่มาตามดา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 อันนั้นก็โดนหมดนะเออมันโดนได้หมดแต่ว่าโอเคเอาจริงๆอะคนเปิดคนเปิดมีสิทธิ์โดนไหมมีแต่มันก็จะต้องใช้ออหลักฐานเหล่า กลุมรุมทนายอะไรอีกมากมายนะไม่ใช่ว่าฟังตรงนี้แล้วทุกคนจะแบบเว๊ยงั้นกูเปิดเองเดี๋ยวกูจะไม่โดนอะไรเงี้ยไม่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 ก็มีสิทธิ์โดนก็มีสิทธิ์โดนถ้ามีคนที่เขาแบบว่าเขาใจแข็งกว่าเราหรือเขาเขามีเวลาเขามีทรัพยากรทางการเงินและบุคลากรอะไรเไงี้ยมากกว่าเราอะ่ะก็มีสิทธิ์โดนเว้ยอย่าอย่าอย่าคิดว่าจะแบบเฮ้ยชิลไม่โดนหรอกอะไรเงี้ยมีอย่าทําเลยจริงๆแล้วที่เศร้ามากกว่านั้นเนี่ยบางทีก็คือแบบ ก็จะมีน้องหลักใหม่มาว่าพ่อหนูอยู่ในกรุ๊ปเนี้ยค่ะพี่หนูไม่รู้ว่าที่พี่จะฟ้องมีพ่อหนูหรือเปล่าอ่างเงี้ยเราแบบพี่ <c oughs> ต้องทำไงวะเออพี่พี่ต้องทําเราเราควรจะทําอะไรกับสถานาการณ์นี้ดีอะสมมติสมมตินะสมมตุมมติว่าเราส่งฟ้องไปละเรียบร้อยแล้วหนึ่งในนั้นคือพ่อของน้องเนี่ยแล้วยังไงวะเออเราต้องรู้สึก คือเราไม่รู้จะรู้สึกยังไงหรือควรจะไปตอบน้องเขายังไงดีเลยอะ่ะมันแบบมันอึนมันมัน,ม,นมันอึนอไปหมดอะ่ะเออดังนั้นคืออย่าเลยค่ะถ้าถ้าอยากด่าเรามากๆจริงๆก็จะขอย้ำอีกทีว่าตั้งไลน์กรุป๊ปเอเฉพาะคนที่เกลียดเรามากๆนะตั้งไลน์กรุป๊ปเพราะระวังเดี๋ยวโดนแคปมาออกก็จะโดนอีกอยู่ดีอะ่ะเออก,ก็จะโดนมันมีสิทธิ์โดนได้ทั้งนั้นอะ่ะเออไม่ได้ว่าห้ามวิจารณ์ คำว่าวิจารณ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยโดยสิ้นเชิงเหมือนที่พูดไปแล้ววิจาร์วิจารณ์ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยพูดพูดในประเด็นที่กาลังพูดกันอยู่เนี่ยได้ไปหมดเลยซึ่งแต่ว่าอยู่ๆไปด่าเขาอ่างเงี้ยอย่างทรายเนี่ยโอเคด่าว่าเป็นกะหรี่เราก็จะแบบไม่ไม่ได้อะไรเพราะเรารู้สึกว่าเซ็ก o ์ว e เกอร์เนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายด้วยซ้ำนึกออกปะ เออเราก็ไม่รู้สึกว่าเป็นการเหยียดหรือเป็นการอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนจะคิดแบบนี้ไงเออคือเราก็จะมีเส้นกติกาอะไรของเราอยู่ซึ่งเส้นของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันอีกอะไรเงี้ยแบบอ่ะอย่างเราอ่ะโดนมาแบบคนชอบถามเยอะมากเลยว่าเนี่ยก็โดนมาตั้งนานแล้วทําไมเพิ่มมาฟ้องตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีก็อยากจะถามกลับไปเหมือนกันนะว่าแล้วแล้วมันต้องทนไปอีกเท่าไหร่อ่ะเออทาไมฟ้องตอนนี้แล้วมันต้องทนไปอีกเท่าไหร่จนตายอะไรอย่างเงี้ยหรอคือมัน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 ใช่เหรอวะอะไรเงี้ยมัน ทำไมต้องมาถามคนที่คนที่ใช้กฎหมายจัดการทําไมไม่ไปถามคนด่าว่าเมื่อไหร่จะหยุดดา่าเออมาถามเราทําไมอะไรเงี้ยเอองีก็อยากถามแบบนั้นเหมือนกันอันนั้นคืออย่าหาทําจริงเนาะแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ่ะมันไม่สนุกมันไม่มีใครสนุกหรอกมันเป็นเกมที่แบบทตไมันเป็นสิ่งที่ต้องทําแค่นั้นเองเพราะว่ามันก็ระยะที่สุดแล้วระยะกับการไปดักตกหรือว่าแบบ หรือว่าด่ากล่าบหรือว่าหรือว่าอะไรใดๆต่ออะไรเงี้ยมันไม่มีประโยชน์อะแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่คนจะชินหรือไม่ใช่เรื่องที่จะแบบเออช่างมันไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือน้องที่แคปมาส่งอาจจะรู้สึกแค่ว่าเออเนี่ยหนูเห็นหนูอยากจะให้พี่จัดการมากแต่หนูไม่รู้หรอกว่าหลังมาพี่พี่โดนอะไรมาอีกอืมไม่ใช่ทุกคนจะไปด่าตัวอื่นทุกคนบางคนส่งมันถึงเราโดยตรงก็มีอันนะั้นบางทีคือ บางทีบางวันก็ไม่พร้อมพลังชีวิตก็ไม่ได้เยอะไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะคะดังน,นั้นใครที่อยากจะฟ้องร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยย้าอีกทีย้ําอีกทีเลยนะว่าไม่ใช่แค่เรื่องเงินไม่ใช่แค่เรื่องเวลาสิ่งที่หนักหนาที่สุดที่คุณจะต้องจ่ายก็คือพลังใจพลังกายของตัวคุณเองอืเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเรื่องอะไรนะั้นเป็นเรื่องแบบเป็นภาพจําลองทั้งสิ้นเป็นเป็นภาพความ ที่เราคิดไปเองทั้งสิ้นว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้นจริงๆแล้วพอถึงจุดหนึ่งอะ่ะมันก็ต้องมานั่งแบบพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราย้ำๆซ้ำๆนั่งนั่งแคะมันออกมาว่าแบบมันส่งผลกับเรายังไงมันอะไรอย่างนี้อย่างไงอะ่ะซึ่งของแบบนี้ลิปสติกสีแดง800อแท่งก็ช่วยไม่ได้อะ่ะแกคือนาทีนั้นขอกระดาษเปียกดีกว่าขอเช็ดหน้าไม,ไม่ไหวแล้วอะ่ะเออแบบลมจะใส่เครียดด้วยแล้วก็แบบ บวกกับความแบบอะไรก็ไม่รู้สารพัดสารเพนะคะดังนั้นคนที่จะถามถามเขามาเยอะมากเลยว่าอันแบบไหนจะจะฟ้องได้ไหนฟ้องไม่ได้เนี่ยอันนี้แนะเป็นไกด์ไปคร่าวๆก่อนเนาะว่าใครทําอะไรที่ไหนอ่าคือบางคนแคปมาให้ทรายเนี่ยแคปมาแต่คดาด่าพี่คนนี้มันดา่าพี่ด่าจากไหนโพสต์ไหนเรื่องอะไรเราโพสต์อะไรวันไหน กลุ่ปไหนห้องไหนห้องนั้นเป็นความลับหรือไม่เปิด public หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันต้องมาตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางนะเช่นอ่าโพสในกลุ่ปนี้ซึ่งมีสมาชิก1นึ่งแสนคนในวันนี้เวลานี้ต้นโพสก,ก็คือเรื่องนี้ค่ะคนในโพสมีคนมาออกความเห็น300อคอมเมนต์อันนี้เป็น1ใน300อะไรอย่างเงี้ยก,ก,ก็ก็ก็ต้องพิสูจน์กันไปไม่ใช่แบบ อันนี้ค่ะเราก็เอาไปเอาไปแบบแจ้งความเอาไปฟ้องศาลเอาไปอะไรได้เลยไม่ได้นะคะเออจะต้องมีที่มาที่ไปความสมเหตุสมผลแล้วก็อะไรอะ่ะทุกอย่างจะต้องถูกถูกถูกแคปแล้วก็ถูกปริน้นออกมาเพื่อทําเป็นสําเนาแล้วก็ส่งเป็นเอกสารประกอบไปที่ศาลอีกทีแล้วก็จะต้องทําการพิสูจน์ตัวตนด้วยว่าคนที่ด่านะั้นมีจริงไหมซึ่งอันนี้เราพูดไปตั้งแต่อ p พที่แล้วแล้วเนาะเอออะไรอะไรอย่างนี้มันมีข้อปลิกย่อยต่างๆอีกมากมายดังนั้นคือสมมุติว่า น้องจะถามมาเยอะมากพี่คะคนนี้ด่าหนูแล้วยังไงลูกมันต้องยังไงมันมันหนูจะหนูจะทําอะไรก่อนเออหนูหนูต้องการอะไรก่อนหนูพร้อมแค่ไหนทั้งในเรื่องของเงินเรื่องของอะไรมันฟังดูน่ารังเกียจใช่ไหมเวลาพูดเรื่องเงินพี่รู้แต่ว่าคือทุกอย่างในโลกนี้มันมันดันไปได้ด้วยเงินน่ะอืมจริงๆน้องมีเงินพร้อมไหมน้องมีเวลาพร้อมไหมน้องมีกาลังใจพร้อมไหมที่บ้านซัพพอร์ตหรือเปล่าน้องมีหลักฐานพอหรือเปล่าน้องรู้ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางหรือเปล่าน้องพิสูจน์ได้รจิงๆ อันนี้คือราคาที่เราต้องจ่ายอย่าคิดว่าอย่าคิดว่ามีแต่ฝังจําเลยเท่านั้นที่ท,ที่เจ็บปวดเราก็เจ็บไม่มีใครสนุกแต่ถ้าไหนไหนมันต้องเจ็บแล้วอะก็ให้มันเจ็บเท่ากันค่ะโอ้โอเคก็จบแล้วเนาะสำหรับ E ีนี้เดี๋ยว e p ีหน้าเราจะได้ move on move on ไปเรื่องอื่นกันบ้างช่วงนี้ก็คงคงจะหนีไม่พ้นนะคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของการ call out อของอนักแสดงนักร้องศิลปินอะไรต่างๆมีน้องฝากคำถามมาแล้ว เดี๋ยวยังไงอ e. ีหน้าเจอกันนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับนในซา์ตังคิวได้ใหม่นะคะอีพ e. ีหน้าในวันอังคารหน้าช่วงเวลาประมาณ1 7โมงทาง Salmon Podcast วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ